สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ หนังสือประมวลนิทานรัชกาลที่ 6 พระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หนังสือเล่มนี้ผมไม่ได้หยิบมาอ่านนานมากแล้ว วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่จะได้นำมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกัน และผมก็ไม่ทราบว่าในปัจจุบันยังมีการพิมพ์จำหน่ายอยู่หรือไม่ เมื่อเปิดหนังสือเข้ามาดูด้านในมีข้อความเขียนว่าประชุมนิทานพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สำนักพิมพ์ศิลปาบรรณาคาร ราคาเล่มละ 30 บาท ส่วนในหน้าถัดไปเขียนว่า ประชุมนิทานพระราชนิพนธ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมพิมพ์ครั้งแรก 1,000 เล่ม พุทธศักราช 2509 สำนักพิมพ์บรรณาคารพิมพ์จำหน่าย รวมพิมพ์ครั้งที่ 2 1,000 เล่ม พุทธศักราช 2513 สำนักพิมพ์ศิลปาบรรณาคารพิมพ์จำหน่าย ด้านล่างเขียนว่าพิมพ์ที่โรงพิมพ์รุ่งวัฒนา 136/5 ถนนอิสรภาพธนบุรี นายสิริชัย หล่อกุลแสง ผู้พิมพ์ผู้โฆษณา พุทธศักราช 2513 นี่ก็หมายความว่าเล่มที่ผมมีอยู่นี้เป็นฉบับพิมพ์ครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2513 ดังนั้นหากจะเรียกให้ง่ายๆ หนังสือเล่มนี้ก็คือหนังสือประชุมนิทานพระราชนิพนธ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คือมีการรวบรวมนิทานพระราชนิพนธ์มาอยู่ในเล่มเดียวกัน ดังรายละเอียดที่ผมจะอ่านคำนำให้ท่านได้ฟัง สำนักพิมพ์ศิลปาบรรณาคารได้แจ้งแก่กรมศิลปากร ขออนุญาตจัดพิมพ์หนังสือประชุมนิทาน พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ออกจำหน่ายเผยแพร่ กรมศิลปากรพิจารณาแล้วเห็นควรอนุญาตให้จัดพิมพ์ได้ นิทานพระราชนิพนธ์ที่นำมารวมพิมพ์ในเล่มมีดังนี้ 1. นิทานชวนขัน เป็นนิทานประเภทตลกขบขัน ทรงใช้พระนามแฝงต่างๆกัน เช่น พระขันเพชร มหานาค นานแก้ว สุครีบ ชามภูวราช พอจุดมอจุด และหนานลาเป็นต้น เรื่องขบขันต่างๆนี้ส่วนมากลงพิมพ์ในหนังสือทวีปัญญา ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์รายเดือนของทวีปัญญาสโมสร 2. นิทานทหารเรือ เป็นนิทานที่ทรงแปลจากเรื่องของคอนราดเคโต ทรงใช้พระนามแฝงว่าพันแหลม โปรดให้ลงพิมพ์ในหนังสือดุสิตสมิธระหว่างพุทธศักราช 2458 ถึง 2460 นิทานเหล่านี้เป็นเรื่องสั้นๆและขบขัน ผู้แต่งประสงค์ที่จะแสดงให้เห็นว่าทหารเรืออังกฤษนั้นแม้แต่ในระหว่างเวลาไปงานสงครามในถิ่นทุรกันดาร ก็ยังมีจิตใจเบิกบานมิได้ย่อท้อ 3. นิทานทองอิน เป็นนิทานประเภทนักสืบมีทั้งหมด2ชุด คือชุดที่1และชุดที่2รวมนิทานที่ทรงพระราชนิพนธ์ไว้11เรื่อง โปรดให้ลงพิมพ์ในหนังสือทวีปัญญา นิทานทหารเรือและนิทานทองอินหลังจากตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ดังกล่าวแล้ว ต่อมาได้ตีพิมพ์เป็นเล่ม ในโอกาสต่างๆอีกหลายครั้ง ส่วนนิทานชวนขันได้พิมพ์เป็นเล่มไม่กี่ครั้งเพราะหาฉบับได้ยากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น นอกจากจะทรงพระปรีชาสามารถในด้านการปกครองประเทศแล้ว ยังทรงเป็นอัจฉริยะบุคคลในด้านการกวีนิพนธ์และการประพันธ์ทั่วไปจนได้รับขนานพระนามว่าพระมหาธีรราชเจ้าพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ เมื่อทรงดำรงตำแหน่งอุปนายกราชบัณฑิตยสภา ได้ทรงพระนิพนธ์สรรเสริญพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ไว้ในหนังสือประชุมนิทานพระราชนิพนธ์รัชกาลที่ 6 เมื่อคราวรวมพิมพ์ครั้งแรก พุทธศักราช 2468 ว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือไทยไว้เกือบจะทุกแผนก ในแผนกกวีมีทั้งฉันท์ลิลิตแลกลอน ใช่แต่เท่านั้น ฉันท์ที่แต่งกันในภาษาไทยมีกี่อย่างโคลงกี่อย่าง แลกลอนกี่อย่าง ก็ได้ทรงพระราชนิพนธ์ไว้แทบจะทุกชนิดส่วนแผนกร้อยแก้วนั้น ก็ได้ทรงพระราชนิพนธ์ไว้มาก และอาจแยกได้เป็นหนังสือหลายประเภทถ้าเทียบพระราชนิพนธ์ร้อยแก้วบางเรื่อง กับกลอนพระราชนิพนธ์บางแห่งก็เห็นได้ว่ามีลักษณะห่างไกลกันมากเป็นต้นว่าตำราในวิชาทหารซึ่งไม่มีลักษณะของกวีเลยย่อมผิดแผกกับฉันสังวาสซึ่งเป็นคำกล่าวของกวีล้วนจะหาวิธีเรียบเรียงถ้อยคำอันเป็นของนักรบนั้นมิได้ หรือพระราชนิพนธ์ร้อยแก้วซึ่งเป็นเรื่องแสดงธรรมหรือฉันกล่าวพุทธศาสนภาษิต เหล่านี้ย่อมเป็นหนังสือต่างชนิด ตรงกันข้ามกับนิทานขบขันหรือกลอนซึ่งเย้าให้เกิดความหัวฉะนี้เป็นตัวอย่าง ธรรมดานักประพันธ์เมื่อถนัดทางใดก็มักจะได้ทำอยู่แต่ทางนั้นถ้าจะแต่งหนังสือนอกทางออกไป อย่าว่าแต่ตรงกันข้าม ถึงเพียงแต่ผิดทางที่คุ้นเท่านั้น ก็ไปไม่ใคร่ได้ แต่พระราชนิพนธ์รัชกาลที่ 6 มีวงกว้างแทบจะโอบไปทั่วทุกประเภทแห่งการแต่งหนังสือไทย มีลักษณะแผกเพี้ยนห่างไกลกันโดยประการที่แสดงมาแล้ว จนทำให้ต้องกล่าวว่า บุรุษซึ่งมีความสามารถกว้างขวาง ทั่วถึงไปทุกแผนกแห่งการแต่งหนังสือไทยนั้นมีน้อยนัก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงตั้งสมาคมขึ้นไว้หมู่หนึ่ง พระราชทานชื่อว่า ทวีปัญญาสโมสร มีเจ้านายและข้าราชการเป็นสมาชิกเป็นอันมาก ในเวลานั้นยังไม่ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ยังทรงพระอิสริยยศอยู่ในตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ประทับอยู่ที่พระราชวังสราญรมย์ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้สวนสราญรมย์เป็นสำนักของสโมสร สโมสรได้ออกหนังสือพิมพ์รายเดือน ชื่อว่าทวีปัญญา ได้ทรงชักชวนผู้สันทัดในทางแต่งหนังสือให้เรียบเรียงเรื่องต่างๆ ส่งลงพิมพ์หลายท่าน แต่ทรงพระราชนิพนธ์มากกว่าผู้อื่น หนังสือซึ่งผู้อื่นแต่งนั้น อันที่จริงก็ทอดพระเนตร หรือทรงแก้ไขก่อนส่งลงพิมพ์แทบจะทั้งนั้น เพราะฉะนี้ถึงแม้จะมีข้าราชการในพระองค์เป็นเจ้าหน้าที่ ก็เสมอว่าทรงจัดเองแทบทั้งสิ้น เว้นแต่เมื่อเวลาเสด็จพระราชดำเนินทางไกลแรมหลายเดือนในวงเล็บ เช่น มณฑลพายัพ เมื่อยังไม่มีทางรถไฟ จึงได้พระราชทานมอบภาระไว้แก่ผู้ทรงไว้พระราชฤทัย ให้จัดออกหนังสือไปโดยลำพังตลอดเวลาที่เสด็จไม่อยู่ดังนี้บ้าง แต่ที่เป็นเช่นนั้นก็น้อย นิทานและเรื่องชนิดอื่นๆ ที่ทรงพระราชนิพนธ์ในครั้งนั้น ลงพระอภิไธยตรงๆก็มี ทรงใช้นามอื่นๆ แต่พอเป็นที่หมายก็มาก นามเหล่านั้นทรงใช้หลายนาม จำเพาะในทวีปัญญา มีน้อยลา สุครีบ นายแก้วนายขวัญ เป็นต้น ภายหลังสมัยทวีปัญญายังได้ทรงใช้นามอื่นๆ อีกหลายนาม การที่ทรงใช้นามหลายนามคงจะเป็นเพราะธรรมดาคนอ่านหนังสือ ถ้าเห็นเรื่องไหนดีก็ชอบทายตัวผู้แต่ง หรือเที่ยวขวนขวายไต่ถาม การที่มีนามแปลกๆออกมาจึงเป็นเครื่องยั่วให้ทายและเที่ยวสืบสวน เป็นเครื่องสนุกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งสังเกตว่า เดิมตั้งพระราชหฤทัยจะใช้นามหนึ่งสำหรับหนังสืออย่างหนึ่ง เป็นต้นว่าน้อยลาสำหรับนิทานชนิดหนึ่ง นายแก้วนายขวัญสำหรับนิทานอีกชนิดหนึ่ง พันแหลมสำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับทหารเรือ ศรีอยุธยาสำหรับเรื่องละคร ฉะนี้เป็นต้น ความตั้งพระราชฤทัยเช่นนี้ ต่อมาก็เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่โดยมากเป็นเช่นว่านั้น กรมศิลปากรหวังว่าการที่ได้รวบรวมนิทานพระราชนิพนธ์ พิมพ์เป็นเล่มนี้นั้น คงเป็นที่พอใจของบรรดาท่านผู้อ่านทั้งหลาย กรมศิลปากร 3 เมษายน 2513 ต่อไปผมก็จะอ่านสารบัญให้ฟังนะครับ ว่ามีชื่อเรื่องอะไรบ้าง 1. เรื่องเหาะเหินเดินอากาศ 2. เรื่องความดื้อของคนเรา 3. เรื่องสุนทรความตามสวัสดิรักษา 4. เรื่องทำตามพินัยกรรม 5. เรื่องทดลองความไหวพริบ 6. เรื่องยาตัวเบา 7. เรื่องรายงานการประชุมปาร์ลิเมนต์สยาม 8. นิทานกระทู้เรื่องตุกะตุน 9. เรื่องเที่ยวเมืองนรก 10. เรื่องโสตธรรมจริยา ว่าด้วยเบญจศีลตอนที่ 1 ว่าด้วยเบญจศีลตอนที่ 2 ว่าด้วยเบญจศีลตอนที่ 3 ว่าด้วยเบญจศีลตอนที่ 4 ว่าด้วยเบญจศีลตอนที่ 5 ว่าด้วยลำดับชั้นกรรม หมวดอทินนาทาน หมวดกาเมสุมิจฉาจาร ในหน้าต่อไปคือหน้าขอไข่ 11. เรื่องวิชาของหมอคำ 12. เรื่องประชันฤทธิ์ 13. เรื่องตกใจใช่เหตุ 14. จดหมายจากยุโรป 15. เรื่องแฟชั่น 16. เรื่องทำคุณบูชาโทษ 17. เรื่องรู้เอาเองเมื่ออ่านจบ 18. เรื่องจับดำถลำขาว 19. เรื่องเลี้ยงดินเนอร์ใหญ่ 20. จดหมายจากผู้หญิงถึงผู้หญิง 21. เรื่องลองเป็นหมอดูกับเขาครั้งหนึ่ง 22. เรื่องกำหนดกินน้ำ 23. เรื่องมงคลแปด 24. จดหมายนายสุด 25. เรื่องศิษย์มีครู 26. นิทานทหารเรือ เรื่องที่ 1 การรักษาทางไมตรี เรื่องที่ 2 นารีสนาน เรื่องที่ 3 ปิกนิกณเมโสโปเตเมีย เรื่องที่ 4 ความลำบากแห่งลอคินวา เรื่องที่ 5 การช่วยนางงาม ในหน้าต่อไปคือหน้าคอควาย 27 นิทานทองอินชุดที่ 1 เรื่องที่ 1 นาคพระโขนงที่ 2 เรื่องที่ 2 นายสุวรรณถูกขโมย เรื่องที่ 3 ความลับแผ่นดิน เรื่องที่ 4 นายสวัสดิ์ปิตุฆาต เรื่องที่ 5 ยาม้าบังกะโล เรื่องที่ 6 เข็มร้อยดอกไม้ เรื่องที่ 7 กำนันคงบ้านโยคี นิทานทองอินชุดที่ 2 เรื่องที่ 8 ผู้ร้ายฆ่าคนที่บางขุนพรหม เรื่องที่ 9 นายจรูญเศรษฐี เรื่องที่ 10 ระเด่นลันได เรื่องที่ 11 สร้อยคอร้อยชั่ง เรื่องราวทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ก็จบลงในหน้าสุดท้ายคือหน้า 2553 ส่วนในปกหลังก็เป็นโฆษณาหนังสือปฏิทิน 100 ปีเทียบ 3 ภาษา ราคาเล่มละ 50 บาท เมื่ออ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้ว ผมก็เกิดแนวคิดใหม่ขึ้นมาว่า น่าจะทำ playlist ใหม่ ในเรื่องประชุมนิทานพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนี้ขึ้นมาอีกหนึ่ง playlist และผมก็จะได้นำมาอ่านมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังทีละเรื่องทีละเรื่องไป ท่านที่ยังไม่เคยได้ฟังได้อ่าน และมีความสนใจในเรื่องเหล่านี้ ก็จะได้มีโอกาสได้ทราบ แล้วก็หวังใจว่าท่านผู้สนใจทั้งหลายจะได้ติดตามชมกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็จบเรื่องราวการแนะนำหนังสือประมวลนิทานรัชกาลที่ 6 ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ